สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตอบคำถามกัน คำถามแรก เรื่องกฎแห่งกรรม ช่วงนี้เพื่อนบอกชักไม่แน่ใจว่ากฎแห่งกรรมมีจริงไหม เพราะเห็นเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้น ดูเหมือนทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดี ไม่ต้องรับผลกรรมที่ทำไว้ จะตอบว่ากฎแห่งกรรมเป็นอจินไตยก็เหมือนกำปั้นทุบดิน คือคำว่าอจินไตยเนี่ยนะคะ ไม่ได้แปลว่า ไม่มีคำอธิบาย อจินไตยเนี่ย เออ หมายถึงว่า คำตอบเนี่ยค่ะ มันเกินกว่าที่สติปัญญาของมนุษย์เราธรรมดาเนี่ยจะ ไตร่ตรอง แล้วก็เห็นเหตุเห็นผล แล้วก็เกิดความเข้าใจได้ มัน มันต้อง เราต้องมีสติให้มาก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 ขึ้นกว่านี้ เพราะว่าอจินไตยเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลที่ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน สามารถที่จะพินิจพิจารณาจนกระทั่งท่านเข้าใจในเหตุในผลอันนี้ แล้วก็ท่านก็เชื่อมันเป็น วิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าทุกวันทุกวันที่เด็กทั้งหลายบอกว่า เอ่อพุทธศาสนาเนี่ย เอ่อ เป็น ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ คล้ายๆกับว่าเรา พูดขึ้นมาแล้วก็บังคับให้ต้องเชื่อ ก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์ของเราที่เรารู้ดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์อะไรเนี่ย มัน เอาไม้กิโลเมตรวัด ทีละหนึ่งกิโล เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันผิดไปครึ่งกิโลเนี่ยเราบอกครึ่งกิโลเท่านั้นอะ แต่วิทยาศาสตร์ของพระพุทธเจ้าที่ท่านเข้าใจและบางทีท่านบอกว่าท่านอธิบายเราก็ไม่เข้าใจ และคนก็เลยบอกว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะรู้ตาม สติปัญญาเราไม่พอ มันเป็นอจินไตย ถ้าเราพยายามจะไปคิดเนี่ย เราจะเป็นบ้าซะก่อน ก็เหมือนอย่างกับว่า ของเราเนี่ยภูมิศาสตร์ เอ่อ วิทยาศาสตร์ทั้งหลาย วัดเป็นกิโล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  แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยวัดเป็นนาโนมิเตอร์ เพราะฉะนั้นก็นึกถึงเลยนะคะ ว่า กี่ นาโนมิเตอร์ มันถึงจะเท่ากับหนึ่งกิโลอะค่ะ มัน มัน มันก็ละเอียดกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เรา เราถึงบอกว่าถ้าเราพยายามจะเข้าใจของพระพุทธเจ้าเป็นต้นว่า เออ เราบอกว่า สิบหก ปรมาณูเท่ากับหนึ่ง อณู ทีนี้สมมุติว่าตาเราเนี่ยมองเห็นอณูได้ ว่าเป็นหน่วยเล็กที่สุดแต่พระพุทธเจ้าบอกในหนึ่งอนูที่เราว่าเล็กที่สุดเนี่ยยังมีสิ่งเล็กๆอยู่อีกสิบหกส่วนที่จะรวมกันเข้าเป็นหนึ่งอนู เราก็มองไม่เห็นและเราพยายามมองเท่าไหร่เราก็ไม่เห็น ถ้าเราพยายามที่จะคิดว่าเราเห็นเราก็เป็นบ้าไปซะก่อนเนี่ยค่ะที่อจินไตยอ่ะหมายความถึงอย่างนั้นไม่ใช่หมายความว่าอจินไตยก็เหมือนกับบรรทุกดิน มันมีเหตุมันมีผลแต่ถ้าสติของเรายังไม่ละเอียดถี่ถ้วนถึงขั้นนั้นเหมือนเหมือนเหมือนที่เขาบอกว่า อืมอสงไขยหนึ่งอสงไขยหนึ่งเนี่ย ก็เท่ากับเออเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์อีกร้อยสี่สิบตัวตามหลังอะเราก็นึกไม่ออกนะคะว่าหนึ่งอสงไขยเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่แต่เราก็รู้ว่าอ๋อมันมันยาวนานเหลือเกินแต่มันก็มีมาตราวัดได้อะว่าเลขหนึ่งแล้วก็เอาศูนย์เติมเข้าไปอีกร้อยสี่สิบตัวแล้วก็คิดเอาเถอะนะคะว่าส่วนเสี้ยวที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ขนาด ของเราเป็นพระปัญญาธิกะเนี่ยก็ใช้ สี่อสงไขยคือสี่คูณด้วย เลขศูนย์ร้อยสี่สิบตัว ซึ่ง เราเราก็นึกไม่ออกว่ามันยาวนานแค่ไหนแต่พระพุทธเจ้าท่านก็นับของท่านได้ท่านก็รู้ มันมันก็เป็นทำนองนี้นะคะและที่เขาบอกว่า นี่อสงไขยซึ่งกัปหนึ่งเนี่ยมันเล็กนิดเดียว เขาบอกเขาพระสุเมรุเนี่ยเออ ถ้าเผื่อ ทุกๆร้อยปีเทวดาจะเอาผ้าแพรมาลูบขี้ฝุ่นออกทุกๆร้อยปีก็มาลูบขี้ฝุ่นออก จนกระทั่งเขาพระสุเมรุเนี่ย หมดราบเรียบเป็นหน้ากลองไปก็เท่ากับหนึ่งกัป นี่หนึ่งกัปมันมันยังเล็กนิดเดียวในอสงไขยนะคะแล้วคิดดูก็แล้วกันว่าโอ้ เรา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 ไม่คิดให้เปลืองเราเราต้องบ้าตายซะก่อน เพราะฉะนั้นที่บอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริงไหมมีจริงจริงเลยค่ะเพราะว่าเราทำสิ่งไหนเนี่ยเราก็จะต้องได้รับสิ่งนั้นตอบแทนแต่เรามองไม่เห็นชัดเพราะว่ากรรมเนี่ยมันไม่ได้เหมือนพันไม้ที่บอกว่าหญ้าเนี่ยพอโปรยไปอาทิตย์หนึ่งมันก็เห็นละมีต้นมีดอกมีเม็ดออกมา เออ ต้นสัก ก็ประมาณ ร้อยปีถึงจะเอามาทำกระดานทำอะไรอะไรได้ ทีนี้ ต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอายุไขมันเท่าไหร่หรืออย่างมะม่วงเนี่ยค่ะถ้าเปลือกปลูกได้เม็ดเนี่ยมันก็ราวๆ สี่ห้า ปีมันจะออกลูกแต่ถ้าเอากิ่งตอนเนี่ย ก็ราวๆปีสองปีมันก็ออกลูกแล้วทีนี้กิ่งตอนเนี่ย มันรากแก้วมันไม่ได้ยึดแผ่นดินเท่ากับจากเม็ดนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดขึ้นค่ะ แทนที่เขาจะเอากิ่งตอนแล้วก็ปลูกลงในดินเลยเนี่ย เขาปลูกต้นพื้นเมืองเอาไว้ก่อน ต้นพื้นเมืองเอาไว้ก่อน พอมันโตดีแล้ว เขาก็ฟันกิ่งนี้ออก แล้วก็เอากิ่งตอนมาทาบ มันก็ใช้รากของไอ้ต้นพื้นเมืองเนี่ยนะคะ ทีนี้ไอ้ต้นนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นต้นมะม่วงวิเศษ เพราะกิ่งนี้ก็เป็นพันหนึ่ง อีกกิ่งก็เป็นอีกพันหนึ่ง ตกลงมันก็อยู่ได้ดี เพราะว่ารากมันก็อย่างลึกเหมือนอย่างกับเป็นต้นที่มาจากเม็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าแต่ละกิ่งเนี่ยมันมาจากกิ่งตอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็เลยสามารถที่จะทำมะม่วงกิ่งตอนที่มีลูกได้เร็วขึ้น แล้วก็อยู่ยงคงกระพัน มีพายุมีอะไรมันก็ไม่โค่น เพราะว่าอีต้นที่มันนั่นเนี่ยมันเป็นต้นที่จากเม็ด มันก็มีรากแก้วยึดได้ดี แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เราก็งง เอ๊ะทำไมกิ่งนี้พันหนึ่ง กิ่งกิ่งนี้พันหนึ่ง กิ่งนี้พันหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยค่ะ เราพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจำแนกได้ว่ากรรมที่เราทำ ยกตัวอย่าง อย่างเป็นต้นว่า เออ เราผิดศีลข้อ ข้อ ข้อสี่พูดปดเนี่ยค่ะ เออ พูดปดเนี่ย บางทีเราพูดเล็กๆน้อยๆ กรรมมันก็เล็กๆน้อยๆ แล้วพูดมากกรรมมันก็มาก หรือว่าเราพูดคำเดียวกันเนี่ย แต่เราไปว่าพระพุทธเจ้า กรรมมันก็หนักหนาสาหัส กว่าที่เราจะไปว่าปุถุชนที่เขามีศีล หรือไปว่าไอ้โจร เพราะฉะนั้นมัน มันต่างกันนะคะ ถ้าเผื่อคนที่รับเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์สูงส่งมาก คำพูดคำนี้มันก็มีผลหนักหนาสาหัส แต่พอเราไปด่าไอ้โจร มันแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะไอ้โจรเองมันก็รู้สึกสกปรกโสโครกพอๆกันอยู่แล้ว ตรงนี้ค่ะ มัน มันถึงได้บอกว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยยากที่จะมาอธิบายให้มนุษย์เข้าใจได้ แต่ก่อนดิฉันก็ไม่เข้าใจ เพราะพูดถึงศีลเนี่ยบอกว่าศีลเนี่ยเป็นมนุษย์สมบัติ ดิฉันก็เถียงท่านอาจารย์บอกท่านอาจารย์ ตอนนี้เนี่ยนะมนุษย์เนี่ยมันเพิ่มจำนวนขึ้นเยอะๆ แต่ดิฉันแน่ใจเลยว่าคนที่เป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้มีศีล ท่านบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าศีลเป็นมนุษย์สมบัติเนี่ยหมายความถึงคนนั้นเป็นมนุษย์ทั้งกายทั้งใจ เป็นมนุษย์สะมนุษย์โส เหมือนเวลาที่บวช ถ้าใจเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีศีล มันมันไม่ใช่คออยากอยากสักแต่ว่าเป็นคนเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นคน แต่มันเป็นมนุษย์เดรัจฉานโนนะ จิตใจมันยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่แต่ว่าเราไปตัดไม้ทำลายป่าจนสัตว์เดรัจฉานมันเกิดมาไม่ได้ หรือว่าอย่างปลาเนี่ยค่ะปลาน้ำจืดเนี่ยดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าเวลามันจะวางไข่เนี่ยมันต้องมาตรงที่ที่น้ำทะเลกับน้ำ แม่น้ำมันมาชนกันเป็นน้ำกร่อยไข่มันถึงจะฟักตัวเป็นลูกปลาได้ เดี๋ยวนี้เราก็ทำซะจนกระทั่งอีน้ำทะเลจะหนุนเข้ามาอีนี่ก็ตื้นเขินจนกระทั่ง น้ำคลองลงมาไม่ได้ตกลง ปลามันก็เกิดไม่ได้ ไอ สัตว์บกหรือก็ตัดไม้ทำลายป่าจนมันเกิดไม่ได้ แต่กรรมที่ทำให้มันเจ็บแค้นเนี่ยมันมีมากมันก็เลยต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่คนไม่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 ใช่มนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เขาอยากอยากสักแต่ว่าเป็นคนนะคะ เพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้ มนุษย์มันเพิ่มจำนวนขึ้นแต่มันเป็นมนุษย์เดรัจฉานโนมนุษย์นิรโยมนุษย์เปโต เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้เรียกว่ามันเป็นมนุษย์ ทีนี้เราก็ไม่เข้าใจเราก็คิดว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าศีลเป็นมนุษย์สมบัติ มนุษย์ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่นิยามของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ มันมันมัน ร่างกายมันใส่เสื้อมนุษย์ก็จริงแต่ใจมันเป็น เอ่อสัตว์นรก มนุษย์นิรโยใช่ไหมคะที่มันโกรธขึ้นมามันมาขอตังค์แม่ไม่ได้มันก็ตบเตะแม่ซะตายคาตีนมันอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ มันมันมันอยู่ในนรกมันหนีนรกมาเดี๋ยวมันก็กลับลงไปในนรกใหม่ ทีนี้เราไม่เข้าใจไงคะเราก็เลยคิดว่าอ๋อ ใส่เสื้อมนุษย์เข้ามันก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นแล้วเราก็บ่นแต่ก่อนนั้นลูกเต้าเราเราว่าอะไรมันก็ยังเชื่อเราถึงมันจะร้องห่มร้องไห้แต่มันก็ยังทำตามเราใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ทำตามเลย มันมนุษย์เดรัจฉานโนทุกครั้งเราต้องพูดมันยังกับแผ่นเสียงตกล่องพูดซ้ำพูดซ้ำมันก็จำไม่ได้เพราะมันใจมันยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ อย่างอย่างเป็นต้นว่าเราเลี้ยงลูกหมาเล็กๆอะค่ะ ฝนตกเราก็บอกมันบอก เท้าเจ้าเปียกอย่าเดินขึ้นมาบนบ้านนะมันก็ปฏิหารแควกแควกแควกครับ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 แต่พอเราเผลอมันก็ย่ำขึ้นไปหมดเลยสองชั้น เราก็โกรธมันแต่เออไปว่าอะไรมานะเราก็ไปเอาผ้าขี้ริ้วมาแล้วก็เช็ดแต่พอมันใส่เสื้อคน แล้วเราบอกเจ้าถ้าเผื่อเจ้ายังไม่ได้ล้างเท้าเช็ดเท้าแห้งห้ามขึ้นบ้านนะ ครับครับครับแต่มันก็ย่ำขึ้นไปเหมือนลูกหมา เราก็โกรธมัน เราก็บีบบังคับมันว่าไปเอาผ้าขี้ริ้วมาแล้วเราก็ยืนคุมให้มันเช็ด พอเราเผลอมันก็แถบสองทีแล้วมันก็ไปกลับมาเราก็โกรธมันอีกแต่ถ้ามันใส่เสื้อหมาเราก็ไม่โกรธมันเห็นไหมคะเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงแต่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านบอกไปเอาอะไร ก็มนุษย์เดรัจฉานโน เราเองเราอยากจะให้มันทำให้ได้เราก็ต้องพูดเป็นปากชักยนต์นี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านถึงรู้ว่าท่านจะสอนมนุษย์เดรัจฉานโนหรือมนุษย์นิรโยหรือจะอะไรท่านรู้ไปหมดท่านก็ถึงสอนแล้วได้ผล เราสอนแล้วอาจจะฆ่ากันตายเราตายนะคะ <laughs> ไม่ใช่มันตาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมเนี่ยมีจริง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 แต่ใจเราไม่ละเอียดพอที่เราจะเข้าใจ และเราก็แปลมันไม่ถูก อย่างอย่างทุกวันนี้เนี่ยที่ท่านอาจารย์สิงห์ทองบอกอะ มนุษย์สมบัติคือ ใจของคนเป็นมนุษย์เพราะว่ามันรักษาศีลเป็นแล้ว แล้ว ศีลก็มีละเอียดถี่ถ้วนอีกศีลที่พระอริยเจ้าชื่นชมหรือศีลอย่างชนิดถลอกปอกเปิก <laughs> ศีลอย่างชนิดที่ไอ้โจรมันก็ถือบ้างไม่ถือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงได้ ไปเข้าใจผิดว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมีจริงแล้วเพราะเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นดูเหมือนทำดีไม่ได้ดีทำดีต้องได้ดีค่ะแต่ทีนี้บังเอิญตอนที่เขาทำดี ไอ้ผลของ กรรมชั่ว ที่เขาเพิ่งทำใหม่ๆสดๆร้อนๆมันมาบังเสียก็เลยคิดว่าทำดีได้ชั่วทำดีไม่ได้ดีแต่จริงๆอ่ะทำดีต้องได้ดีแต่บังเอิญไอ้สิ่งที่มันปรากฏเนี่ยเราไม่ได้ตามอย่างละเอียดถี่ถ้วนอย่างพระพุทธเจ้าเรามองไม่เห็นเราก็ไปเอาผลชั่วที่มันเพิ่งทำหมาดๆแล้วมันเกิดขึ้นมา ขณะที่ ไอ้ความดีอันนี้เราอาจจะทำเอาไว้มันมันมันไม่ไม่ขึ้นลำดับกันเราก็เลยหลงหรือบางทีเราเองเนี่ยค่ะเหมือน แต่ก่อนนั้นมีคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่ากลัวว่าถ้าเผื่อใครมาถามอะไรท่านแล้วท่านบอกจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะ ตอบได้ดีกว่าท่านเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติใครเข้ามาถามทางมันจะต้องไปทางขวาท่านก็บอกให้ไปทางซ้าย อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็นึกบอกว่าพอเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็คงจะเจอครูบาอาจารย์ที่ไม่เก่งไม่จริงนะคะ ตรงไปตรงมา แต่เราก็แปลกใจเขาไปเนี่ยเขาก็ไปสำนักที่ล้วนแต่เป็นท่านอาจารย์ที่เลิศประเสริฐทั้งนั้นเลยและท่านก็เมตตาเขานะคะแล้วเขาก็สามารถที่จะไปพักแรมเอออยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์หรืออะไร แล้วเราก็นึก ทำชั่วแล้วทำไมมันได้ดีอย่างเงี้ยแต่พอดูไปแล้วอ๋อใจเขาเองค่ะอย่างยกตัวอย่างเวลาเขาไปเนี่ยเขาก็จะวันแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ปฏิบัติแล้วค่ะเขาพอไปถึงปุ๊บเขาก็จะไปเหมาตลาดเทศบาลหมดเลยนะคะอาหารสดเป็นต้นว่าเนื้อหมูไก่ทั้งตัวยังไม่ได้ผ่าเอาเครื่องในออกเหมาหมดแล้วก็ไปกราบท่านอาจารย์แล้วเขาก็ขอลาท่านอาจารย์ไปวัดท่านอาจารย์เอ่อที่ยังเป็นลูกศิษย์อยู่อะค่ะคืออย่างไปอีสานนี่ก็เริ่มต้นจากอุดรจากวัดท่านอาจารย์มหาบัวแล้วก็ไปไปไปบางทีเขามาถึงท่านอาจารย์สิงห์ทองเนี่ยสี่โมงเย็นซึ่งที่วัดท่านอาจารย์สิงห์ทองไม่มีตู้เย็นไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาเพราะฉะนั้นคุณแม่ชีเขาก็แย่เอาไก่มาสิบตัวเนี่ยค่ะยังไม่ได้ผ่าท้องเลยนะคะและซื้อตั้งแต่เช้าพอสี่โมงเย็นเนี่ยมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วไหนเราจะต้องระดมกันเพราะบางทีท่านอาจารย์ลงศาลาทุ่มหนึ่งเราก็จะต้องไปฟังแล้วไอ้ไก่สิบตัวนี้มันก็แย่ก็ต้องทำให้เสร็จแล้วทีนี้เมื่อไม่มีไม่มีตู้เย็นทำยังไงอะคะคุณแม่ชีก็ต้องหาผงกะหรี่หรืออะไรผัดเอาไว้ก่อนเพื่อให้มันไม่มีกลิ่นแล้วก็วันรุ่งขึ้นเอามาทำเป็นกับข้าวเป็นอะไรคือก็ต้องหาทางดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ชีเขาก็เบื่อพอท่านนี้มาเนี่ยเขาก็ถามท่านอาจารย์บอกว่าเนี่ยนะสมมุติของเนี่ยมันมีราคาร้อยบาทแต่ว่ามันเป็นดีๆเนี่ยถึงห้าบาทเนี่ยแล้วทำไมเขาจะต้องเหนื่อยยากทำเขาโยนทิ้งซะบ้างไม่ได้เหรอท่านบอกไม่ได้เพราะว่าเขาทำบุญมาถึงมันจะไม่ดีงามยังไงแต่เราเอาของเขาไปทิ้งไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมและเราจะต้องเป็นควายไปให้เขาไถนาคือรู้สึกสมัยก่อนนะคะครูบาอาจารย์วัดป่าทั้งหลายเนี่ยก็ไอ้ชั่วที่สุดก็คือไปเป็นวัวเป็นควายให้เขาไถนาคือคือท่านเปรียบเทียบเป็นอะไรอย่างอื่นไม่เป็นนะคะเราก็รู้สึกว่าวัวควายก็สบายเดี๋ยวจะตาย <laughs> ทีนี้เออเสร็จละวันหนึ่งค่ะก็บังเอิญเราก็ไปที่วัดของท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยแต่เราไปรถทัวร์ทัวร์มันไปเร็วมันก็ไปถึงตั้งแต่เออยังไม่ได้ลงศาลามานะคะเราก็อยู่อยู่เออทีนี้เข้ามาเข้ามารถไฟรถไฟมันสายอะค่ะพอมาถึงเขาก็รีบเข้าไปกราบท่านท่านก็บอกอ้าววันนี้ทำไมมาเร็วอ่ะเหมาตลาดเทศบาลหนึ่งสองสามหมดแล้วเหรอเขาบอก ยังไม่หมดเจ้าค่ะแต่ว่ารีบมากราบท่านก่อนให้รู้ว่าเขาเขาจะมาแล้วก็จะได้มาอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยท่านบอกอ้าว รีบไปซะไปเหมาให้หมดทั้งเทศบาลหนึ่งสองสามแล้วค่อยเข้ามาจะเข้ามาตอนค่ำตอนไหนก็ได้ วัดน่ะไม่หนีหายไปไหนหรอกเราฟังแล้วเราก็เสียวสันหลังเรารู้ว่าท่านประชดให้ ทีนี้พอเขาออกมาจากท่านเขาก็เตรียมเพราะเขาให้รถคอยอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะไปเหมาเทศบาลหนึ่งสองสามแล้วก็ไปให้หมดเขาก็เจอเราเขาก็บอกเห็นไหมฉันบอกแล้วท่านอาจารย์เนี่ยท่านรู้ว่าฉันเนี่ยชอบทำบุญเพราะฉะนั้นท่านก็สนับสนุนให้ฉันทำเต็มที่ เราก็เลยอ๋อ เขาได้เจอของแท้ของจริงใจเขาที่เขาหลอกคนอื่นไปซ้ายให้ไปทางขวาไปทางขวาให้ไปทางซ้าย เขาก็หลอกตัวเองเขาฟังท่านอาจารย์แทนที่เขาจะเห็นว่าท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเลิกนะไม่ต้องไปตลาดเทศบาลแล้วปฏิบัติเถอะ เขาก็ไปเข้าใจว่าท่านสนับสนุน เพราะฉะนั้นถึงเขาอยู่ใกล้ของแท้ของจริงเขาก็แปลตามกิเลสที่มันสอนให้เขาแปลเขาก็ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมเนี่ยเราต้องดูดีๆนะคะเราถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยเราก็จะบอกว่าโว้ยคนทำชั่วได้ดีแล้วเราเนี่ยนะบางทีโอ้โหมาถึงท่านเนี่ย เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่อย่างนี้เพราะกุฏิเต็มซะแล้วอะไรซะแล้วอย่างเงี้ย แต่แท้ที่จริงเราฟังท่านเราแปลถูกต้องถึงเราจะไม่มีโอกาสอยู่กับท่านได้ยาวนานอย่างเขาแต่เราก็ได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เราดูให้เราดูแล้วให้เราแปลให้ตรงตามธรรม และเราก็จะได้ธรรมะเต็มที่นะคะอย่าไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นและอย่าไปอิจฉาริษยาเขาแล้วก็ไปดูตามที่เรามองตื้นๆและเราก็คิดว่าโอ้เขาทำชั่วแต่ทำไมเขาได้เจอแต่ของดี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 ทั้งนั้นแล้วก็มีโอกาสดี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 กว่าเราแต่จริงๆไอ้โอกาสดีๆของเขานั่นน่ะเขาแปลไม่ถูกเขาก็เลยยิ่งหลงเลอะเลอะเทอะไปใหญ่เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกค่ะอย่างสมมุติว่าเราอยู่ที่จุดศูนย์กลางเนี่ยและทีนี้ครูบาอาจารย์บอกให้เราตรงไปนะแต่เรา มือมันไม่เที่ยงก็นึกว่าตรงอะค่ะแต่เฉียงไปหนึ่งองศาหนึ่งองศาเรานึกนิดเดียวเป็นไรไปแต่ถ้าเปิดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันยาวไปเท่ากับโลกนี้เนี่ย เฉียงไปหนึ่งองศาเนี่ย มันมันหากันไม่เจอแล้วนะคะมันอาจจะหลงไปตั้งบ้านตั้งช่องอยู่ที่เมืองไหนใหม่จนกระทั่งหาทางกลับไม่ถูกแล้วก็ได้ ตรงนี้ค่ะท่านถึงบอกว่า การปฏิบัติธรรมอย่านึกว่าหนึ่งองศามันเล็กน้อย มันมัน เฉไม่ได้เลยขยาดคาดเคลื่อนไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่า ไอ้รัศมีเนี่ยมันจะยาวนานแค่ไหนถ้ายาวนานมากเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางโลกเนี่ยหนึ่งองศาเนี่ยไปอยู่ที่ผิวโลกเนี่ยมันหากันไม่เจอแล้ว มันไกลซะจนกระทั่งกูไม่กลับแล้วตรงนี้ค่ะท่านถึงบอกการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมันไม่ใช่เราคิดอย่างอย่างที่มองเห็นเห็นกันอย่างนี้แล้วเราจะบอกหนึ่งองศาเรื่องขี้ผง หนึ่งองศานี่ก็อาจจะกูไม่กลับแล้วกลายไปเป็นอะไรไปใหม่อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจงว่ากฎแห่งกรรมมีจริง เราขว้างลูกบอล ข้างฝาเนี่ยเราส่งไปด้วยแรงเท่าไหร่มันก็ดีดกลับมาถึงเรา ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้นะคะ เรายังมองไม่เห็นเพราะว่าเออตาเรามันยัง มากมอง เห็นเนี่ยแต่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราจะค่อยๆเริ่มรู้สึกแล้วเราก็จะรู้ว่า อย่างเนี่ยเราทำอย่างอย่างนั้นจริงๆทุกทุกสิ่ง นะคะและหยาบอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่า โดยเฉพาะ ผู้ที่เราเกินเขาอะถ้าเราไป ล่วงเกินพระพุทธเจ้าอันนี้มหันต์แต่ถ้าเผื่อเราไปล่วงเกินไอ้อันธพาลด้วยกัน จะแทบไม่รู้สึก ตรงนี้ค่ะมันมันมันแล้วแต่เราว่าเรามีบุญแค่ไหน เราบุญเราไม่พอ แปลอะไรหยาบๆไอ้สิ่งที่ของละเอียดเราก็ เราก็จะเข้าใจผิด แต่บางครั้งเนี่ยนะคะ เออมันมีไอ้นักเลงซึ่งมันเชื่อหลวงพ่อทั้งหลายมันก็มีพระห้อยคอเนี่ยเป็นพวงใหญ่ใช่ และวันหนึ่งก็มีนักเลงต่างถิ่นมา สู้กับมัน และ นักเลงต่างถิ่นมันหนุ่มกว่ากำลังมันก็ดีกว่า มันก็วิ่งหนีไปในที่สุดเนี่ยไอ้นักเลงต่างถิ่นมันก็เอามีดดาบเนี่ยเกี่ยวใส่สร้อยมันขาด พระก็ร่วงมันก็ว่ามันคว้าได้องค์หนึ่งแล้วมันก็กระโจนน้ำไปนะคะมันก็ว่ามันเอาเอาไว้และเสร็จแล้วพระเนี่ยกระดุกกระดิกได้ในปากแหมมันก็มีกำลังใจในที่สุดมันก็หนีจนกระทั่งไอ้นักเลงต่างถิ่นทำอะไรมันไม่ได้ค่ะพอกลับไปถึงบ้านมันก็รีบรีบจ้ะ หาพานมาเพื่อจะเอาพระเนี่ยแล้วก็ไปตั้งบนหิ้งพระ ปรากฏไม่ใช่ค่ะมันไม่ได้คว้าได้พระค่ะมันไปคว้าเอาลูกออส แล้วก็ลูกออสก็อยู่ในน้ำมันเย็นดีพอเข้าไปอยู่ในปากมันได้มากมันก็กระดุกกระดิกสิเพราะมันร้อนอ่ะ มันก็เลยได้สติค่ะว่า ไม่ใช่พระไม่ใช่อะไรหรอกนะเออคนเราเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อมั่นในอะไรสักอย่างขนาดไอ้ลูกออสอะเรายังมีแรงจนกระทั่งทำจนไอ้นักเลงต่างถิ่นทำอะไรมันไม่ได้มันกลับถึงบ้านได้ตั้งแต่นั้นมันเลยเลิกตะกรุดพระเพลิไม่ห้อยแล้วให้มันหนักคอเปล่าๆนะคะมันมันมันเชื่อว่ามันจะต้อง คล้ายๆกับว่ามีศีลแล้วก็ถึงเป็นนักเลงก็เถอะมันก็จะไม่ไปรังแกไม่ไปข่มเหงใครเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะมันอยู่ที่ว่าเราแปลไอ้อะไรที่มาทำให้เรา รอดปลอดภัยมาได้นะแล้วก็อ๋อนี่เองคือกำลังใจของเรามันไม่ได้อยู่ที่พระเครื่องหรือตะกรุดหรืออะไรเพราะฉะนั้น คนบางคนเนี่ยค่ะอย่างอย่างตอนที่เอ่อ คอมมิวนิสต์อะพวกตำรวจทหารชายแดนก็จะมาขอให้หลวงตาทำตะกรุดทำผ้ายันหลวงตาบอกว่า เอาไปทำไมของพวกนั้นน่ะมันอยู่ที่การปฏิบัติของเราถ้าเราตั้งใจทำดีเรารักษาศีลนะเราสวดมนต์เช้าเย็น มันไม่ต้องมีหรอกตะกรุดไม่ต้องมีผ้ายันหรอก แล้วแล้วแต่ถ้าเผื่อเขาเชื่อนะคะตอนที่คุณโยมแม่เจ็บอะค่ะแล้วเราก็มีผ้าที่นุ่มๆเอามาลองลองเอ่อ ให้ให้คล้ายๆที่นอนบางทีมันก็เป็นเสื่อเป็นแข็งแล้วก็เอาผ้าพวกเนี้ยซึ่งเป็นเศษผ้าผ้าผ้าขนหนูนุ่มๆที่อะไรเอามาลองลองลองใช่ไหมคะทีนี้พอมันสกปรกมากๆมากๆมันเปื่อยเราก็จะทิ้ง เขาขอเขาขอเขาเอาไปทำเป็นผ้ายันเขาค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะเอออะไร ข้าศึกยิงมาก็ไม่ถูกไม่อะไรมันอยู่ที่ใจพอใจมันมีความศรัทธาเชื่อมั่นแล้วเนี่ยมันก็มีกำลังค่ะวัตถุสิ่งของเนี่ยเป็นแต่เพียงสื่อเท่านั้นเองทีนี้พอเป็นอย่างไอ้นักเลงตัวนั้นที่มันพบว่าอ๋ออีลูกออสอะไม่ใช่พระหรอกมันก็รู้แล้วว่าอ๋ออยู่ที่ใจแล้วถ้าเรามีศรัทธาในตัวเราว่า เรามีกำลังเราสู้ได้เราปกป้องตัวเราได้มันก็ได้ใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณบอกว่า ดูเหมือนทำทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีเนี่ยคุณอย่าไปคิดอย่างนั้น เรายังดูไม่ละเอียดถี่ถ้วนเองแต่ให้เราเชื่อแต่ทำดีก็ต้องได้ดี ก็คิดดูสิคะอย่าง <coughs> ต้นไม้เนี่ย <coughs> เรา เราเอาขนุนไปปลูกเนี่ย มันจะออกเป็นมะม่วงเป็นมะละกอไหมไม่มี นี่ก็เหมือนกันเรื่องของกรรมก็เหมือนกันเราทำกรรมชนิดไหนเราก็ต้องได้ผลชนิดนั้นแต่เราใจเรายังไม่ละเอียดถี่ถ้วนที่จะเห็นแต่เชื่อเอาไว้เถอะค่ะแล้วเราปฏิบัติไปเรื่อยๆๆๆๆแล้วเราจะเชื่อทีนี้ถ้าเผื่อเราเกิดไม่เชื่อแล้วพอใกล้จะตายเราเกิดไม่ ตัวอย่างอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าอุ๊ยเรายึดผิดมาตลอดชีวิตเราจะกลับตัวกลับใจไม่ทันนะคะเพราะอะไรที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าสติเราไม่ตั้งมั่นจริงๆมันเผลอ แล้วมันก็จะเป็นอัตโนมัติซึ่งที่เราเคยทำอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะให้เราก่อนที่เราจะไปยึดอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์เนี่ยให้เราไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนซะก่อนถ้าเผื่อเรายังไม่มีหลักฐานอย่างถี่ถ้วน พระไตรปิฎกว่ายังไงตำราว่ายังไงเชื่อเขาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า ครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นไว้อย่าอย่าไปบอกว่าอย่างสมัยนี้ที่เขาบอกว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปเราก็ทำชั่วได้ดีมีถมไปพออีกไม่ช้าไม่นานเราจะตายแล้วเพราะว่าว้ายทำชั่วก็ต้องได้ชั่วทำดีก็ต้องได้ดีคราวนี้แหละเราจะแย่เพราะเราจะไม่มีเวลาที่จะ ฝึกนิสัยอันใหม่เอาไว้ให้ดีพอที่มันจะมาคุ้มครองเราได้ค่ะ